เอาแล้วครับผมวันนี้นะครับผมจะมาสอนเล่น Daily Game นะครับผมในตรงนี้เลยที่เป็น อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ ก็จะมีโหมดเดียวเลยนะก็คือโหมดยิงจุดโทษนะครับผม ยิงจุดโทษเพื่อรับ ตัวนะเนย์มาร์โรนัลโด แล้วก็ มาราโดน่านะแล้วก็อีก2ตัวนะ มือเป็นมือประตูกับ แบ็กซ้ายปะ2ตัวนะโอเคเดี๋ยวมาบอกการเล่นการทำ ในคลิปนี้เลยนะครับทุกอย่างนะครับละเอียดเลยนะโอเค นะครับก่อนอื่นก็นะครับอย่าลืมนะกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมนะโอเค อันดับแรกครับผมไปที่ Daily Game นะครับผมไปกดไป1ที อ่ะ แล้วก็มาตรงนี้นะ รอ นี่เลยผมบอกเลย รับเนมาแบบฟรีๆเลยนะครับเนี่ย ก็คือเตะจุดโทษนะครับผมนะ นี่นะ เตะจุดโทษ อ่ะ ส่วนของรางวัลนะครับก็ไปดูตรงเนมานะครับไปดูกดไปเลย นะครับแลบที่1นะครับก็จะเป็นเนมานะครับก็คือเราจะได้เลยนะครับถ้าเตะ ถึงจุดสีชมพูอะเห็นปะเป็นรูปฟุตบอลอะจุดสีชมพูนะครับผมโอเค ไปดูทีนะนี่นะ แลบที่2ก็จะได้เป็น EXP นะครับ 10,000 นะ2อันนะครับ ส่วนแลบที่3นะครับก็ได้ตัวละครครับผมได้นักเตะดิแต่พูดแบบนี้ได้นักเตะนี่เลย ดูดิคริสเตียโนโรนัลโดนะครับผมคริสเตียโนโรนัลโด ดูแผนการเล่นนะดูอะไรเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร สไตล์กูพุชเชอร์นะครับของโรนัลโดนะ อันนี้คือยังไม่ได้อัพนะผมบอกเลยเอาโรนัลโดตัวนี้อ่ะมาเปิดโหม่งผมบอกเลย ยกนิ้วให้เลยนะครับ สำหรับโรนัลโดนะ ร่างนี้นะ เปิดโหม่งผมว่าสุดๆแล้วแหละ นี่ดู heading ดิ heading ก็77อ่ะ อัพอีกก็80ละ ไม่แน่อาจจะแตะ90นะครับ ดู skill นะของโรนัลโดนะก็จะเป็น นี่เลย มี heading ด้วยนะเห็นปะ heading ด้วยนะ ก็คือ skill โหม่งนะครับ long range shooting นะครับยิงไกลนะครับเห็นปะ นี่เลยโรนัลโดนะแล้วก็มี มาราโดน่าครับผมเป็น epic การ์ด epic ใช่ปะ การ์ด epic นะครับผมนะนี่เลย การ์ด epic นะ ทีมก็จะเป็นบาร์เซโลนานะครับมาราโดน่าอายุแค่23ปีนะครับตอนนี้ อ่ะผมบอกเลยโคตรเล่นดี SS ด้วยนะประเด็นกองหน้า เฮ้ย ผมต้องเล่นหน้า2ละผมว่า นี่เลยดู boost ดิ boost 4 boost 5ดู boost อันนี้ด้วยน่าจะ100นะผมว่าเนี่ยเห็นปะ ผมว่ามี100ชัวร์ เนี่ย84เลยนะ 100กว่า101 101 102ป่ะ ดู skill ครับผม long range curler long range shooting นะครับผมเห็นไหม โอ้โหเอาดีจริงๆนะครับผม มา ไปดูตรงนี้กันเลยนะครับก็นี่เลย รับ สำหรับแลบที่3ก็จะได้ตังค์50,000นะแลบที่5ก็จะได้ EXP 10,000 1อันนะทำไมได้น้อยจังวะ แล้วก็แลบที่6ก็ได้เหมือนกันนะเหมือนที่5แลบที่7ก็ได้เปิดตัวนะก็คือเราจะได้หมดทั้ง4ตัวนะผมบอกเลยนี่เราจะได้หมดทั้ง4ตัวเลยดูดิ ก็คือมันมีแค่ <coughs> การ์ดดีๆนะไม่มีการ์ด 2 3ดาว4ดาวนะไม่มีนะครับผมนะมีแต่5ดาว epic แล้วก็อีกอันหนึ่งโรนัลโดนะดูดิมันมี4ตัวใช่ไหมดูเราเปิดดิ1 2 3 4นะเราได้ครบทุก4ตัวเลยนะผมบอกเลย ทีมี full อะนะครับแบบสุดท้ายก็ได้50,000นะครับผมนะ นี่เลยผมว่าก็ เขาแจกหนักนะ หนักสุดๆเลยอะ แต่ก็ต้อง <coughs> เล่นให้ครบนะแลบ19นะครับผม9เดือนนะ มีเวลาแค่9เดือนนะครับตอนนี้ผมมีแต้มอยู่23นะครับดู บน ซ้ายมือนะครับแต้ม23ก็คือการเดินก้าวของเรานะครับว่าเราจะเดิน ถึงอีกกี่ก้าวนะครับก็คือตรงนี้ผมอีก23ก้าวนะ แล้วก็จะถึง จุดมุ่งหมายเลยนี่เลยตรงนี้ นะครับผม เราต้องล่าแต้มให้ได้นะครับผม23ก้าวนะ โอเคเราต้องยิงเข้านะ ตลอด5วันนะอีก5วันอีก4วันดิอีก4วันถ้ายิงเข้าผมก็ได้แล้วเนี่ย จริงด้วย นะครับ โอเคสำหรับการที่ยิงสำหรับใครนะครับที่ยิงไม่เข้านะมันจะไม่อยู่กับที่นะมันจะ เดินเหมือนเดิมนะแต่เดิน ประมาณ4ก้าวนะครับผมประมาณ4ก้าวนะผมยิงรหัสรองผมยิงไม่เข้ามันเดินแค่4ก้าวนะ แต่ถ้าชนะนะครับ ก็จะเดินประมาณ7ก้าวนะครับผมนี่เลย7ก้าวนะ ก็มาถึงตรงนี้นะ ดูที่รูปสตาร์ทสีส้มนะครับดูตรงนี้เลยนะครับมีตรงเดียวนะสตาร์ทสีส้มนะ นี่ไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยนะครับผมก็จะได้ พวกนี้เลย ผมบอกเลยแจกโคตรหนักอะดูการ์ดเนย์มาร์ดี ดู อายุแค่19ผมชอบด้วยดิผมเป็นคนที่ชอบนักเตะอายุน้อยนะผมว่ามาเล่นดีกว่านะครับ สไตล์ก็โอ้ยไม่ใช่ดิโอ้โหแผนการเล่น play style อะไรวะเนี่ย dribble อะไรเนี่ย dribble มี boost long dribble อะ รออะไรวะเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย เลี้ยงบอลด้วยความเร็วนะ boost 86นะดูดิ โอ้โห ดูปั่นนะครับ ดูปั่น 74 นะ ยังไม่อัพก็ 80 นะครับ ปั่นดี ปั่นไม่ดีครับ ปั่นอาจจะไม่ดี แต่ก็ผมว่าอัพขึ้น 80 ผมว่าดีแน่นอนนะ finishing 78 นะผมบุกแต่ 90 แน่ผมบอกเลย นี่มา แล้วก็ speed นะครับ โอ้ เร็วด้วยเดี๋ยวประเด็น โคตรจวดอะ jumping ก็ 71 นะครับผม พอได้อยู่ stamina 70 นะ ตรงนี้ skill ก็จะครบ ผมว่าเนี่ย double touch นะครับผม ฟิฟแฟบ แล้วก็มีอะไรอีก โอ้โห โซคอตเลอร์นะครับ โซคอตเลอร์นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วได้รับ 100 ทองนะครับ นี่เลย 100 ทองนะครับผม โอเค นี่ประมาณนี้นะสำหรับการอธิบายรายละเอียดการเล่นของ Daily Game นะครับ นี่เลย ก็อัปเดตมาใหม่ผมว่าดีนะ ดูดิ ก็คือจะพัฒนาไปเรื่อยนะครับ ก็เป็นทันสมัยขึ้นเรื่อยๆนะครับผมนะ เห็นไหม เมื่อก่อนยังไม่มีพวกนี้นะ เห็นปะเดี๋ยวพาไปดู เนี่ย เมื่อก่อนยังไม่มีพวกนี้นะ ผมว่าก็พัฒนาขึ้นดีนะผมเห็นไหม นี่เลย อันนี้ก็ใครยังไม่ไปเตะรับตัวก็ไปเตะได้นะผมเตะเปิดตัวนะ แล้วก็รับเหรียญนะ ไปดูคลิปที่แล้วเลยผมลงไว้แล้วไอ้ที่เตะรับเหรียญอะโคตรดีสุดจริงๆเลยนะครับสำหรับใครที่อยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวจะมาทำคลิปลงเรื่อยๆนะครับผมเพราะว่าผมเป็นช่องใหม่เนาะนะ ช่องใหม่ผู้ติดตามเพิ่ง13 คนเองนะครับเราได้โฟเดนมาแล้วก็ดีนะเห็นปะนี่ประมาณนี้ผมว่าทีมผมยังไม่ตึงนะเอาเนมามายืนหน้า แล้วก็มาราโดน่ามายืนปีกซ้ายอะไรเนี้ยผมว่าชัวร์แล้วร้อยร้อยอ่ะนี่ร้อยร้อยผมว่ามันต้องมีร้อยแหละ S Epic 3ตัวนั้นนะ4ตัวนั้นนะผมว่าร้อยร้อยชัวร์ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการบอกวิธีการเล่นของ Daily Game นะครับผมสำหรับใครนะที่ชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกระทืบไลค์กดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะครับผมโอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนละกันนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม